สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร,ส,ร,กรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป ep ที่289ประเด็นสาระในคลิปนี้ก็มาจากคำถามจากพี่นักสกรผู้ปลูกทุเรียนนะครับว่าทำไมช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของการบังคับการออกดอกแล้วก็มีฝนตกบ้างไม่มีฝนตกบ้างแต่ทุเรียนที่เกิดอาการใบเหลืองและร่วง อาการใบเหลืองและร่วงนั้นถ้าเรามาดูกันโดยละเอียดนะครับเราจะพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของใบแก่ที่เป็นใบแก่ที่อยู่ภายในทรงพุ่มหรือเป็นใบในรุ่นที่มีอายุค่อนข้างจะมากและก็จะมีลักษณะของปริมาณกระจัดกระจายอาจจะมีปริมาณน้อยหรือปานกลางซึ่งอาการดังกล่าวนี้ก็เท่ากับว่า เป็นการแสดงให้รู้ว่าทุเรียนนั้นเกิดสภาวะความเครียดเกิดการขาดน้ำเขาจําเป็นที่จะต้องลดพื้นที่ในการขายน้ําออกโดยการปลดปล่อยใบออกไปหลักการสำคัญที่ผมเองอยากจะให้ถ้าเกิดความเข้าใจก่อนนะครับว่าน้ำในส่วนของต้นทุเรียนนั้นเขาจะมีองค์ประกอบสําคัญอยู่3ส่วนก็คือปริมาณน้ําในดิน น้ำในดินนั้นหมายถึงปริมาณน้ำที่มีความชื้นอยู่ภายในดินซึ่งน้ำในดินนั้นในแต่ละวันเขาจะมีอัตราการละเหยขึ้นไปตั้งแต่2ลิตรถึง3ลิตรหรือ4ลิตรต่อตารางเมตรต่อวันนั่นหมายความว่าการสูญเสียของน้ำจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยโดยเฉพาะในช่วงระยะนี้เป็นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงอากาศร้อน อาจจะมีฝนตกบ้างแต่ปริมาณน้ํานั้นไม่เพียงพอดังนั้นก็เท่ากับว,ว่าบางสวนที่ไปบังคับคือหยุดการให้น้ำของทุเรียนแล้วเกิดอาการดังกล่าวก็คือเกิดการขาดแคลนน้ำในส่วนของน้ำส่วนที่สองก็คือปริมาณน้ำที่อยู่ในต้นหมายความว่าทุเรียนดึงน้ำขึ้นไปเก็บไว้ในต้นในความสมดุลตั้งแต่ลำต้นกิ่งก้านสาขาและใบ ซึ่งตรงนี้แหะครับเป็นส่วนที่พินอสกรส่วนใหญ่จะไม่ได้ให้ความสําคัญไปมองเฉพาะในดินกับที่ใบถ้ากรณีน้ําในต้นสูญเสียการสมดุลทุกส่วนของต้นจะชะงักการจเจริญเติบโตในส่วนของการสูญเสียน้ําในส่วนที่3ก็คือการคายน้ําออกจากทางใบหรือทางปากใบซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าองค์ประกอบตรงนี้มันจะมีส่วนของความชื้นในอากาศเป็นตัวประกอบ ถ้าความชื้น80%การสูญเสียน้ําก็จะเกิดขึ้นน้อยกระแสลมที่ค่อนข้างจะแรงก็จะทําให้อัตราการสูญเสียมากนี่เป็นประเด็นของการสูญเสียดดังนั้นในส่วนของเหตุการณ์ที่เกิดกับทุเรียนในเวลานี้ก็คือการสูญเสียน้ำํำภายในต้นขาดความสมดุลประเด็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องแสดงให้เกิดความเข้าใจก็คือมีพิษนกรจํานวนมากทีเดียวนะครับที่ ยังเข้าใจผิดพลาดว่าการจัดการน้ำคือมีฝนตกน้ำก็น่าจะเพียงพอแต่ต้องเข้าใจเัาว่าน้ำที่ตกนั้นเราต้องเข้าใจว่าปริมาณน้ำที่อยู่ในดินเนี่ยระบบรากของทุเรียนจะมีความลึกอยู่ประมาณ8นิ้วจากพื้นดินลงไปความชื้นในดินจะต้องมีความชื้นอยู่ในระดับ25%เพราะฉะนั้นในแต่ละวันที่เขาสูญเสียขึ้นไปวันละ2ลิตรต่อตารางเมตร ก็เท่ากับว,ว่าในระยะเวลาห้าวันเขาก็หมดน้ำภายในพื้นดินทุเรียนก็จะแสดงอาการส่วนท่านที่ทำการให้น้ำแต่ท่านให้น้ำในระดับแค่เพียงโคนต้นคือเราต้องเข้าใจคราว่าจากในส่วนของโคนต้นไปสู่ปลายทรงพุ่มอาจจะเป็น4 5, 6, 6เมตรหเมตรหกเมตรก็แล้วแต่อันนี้คือรากที่มีประสิทธิภาพแต่ถ้าท่านให้น้ำแค่เพียงอยู่ในระดับหเมตรสเมตร ภายในโคนต้นทุเรียนที่เป็นพื้นดินตรงนี้ก็จะเกิดการขาดแคลนน้าเมื่อเกิดการขาดแคลนน้าเขาก็แสดงอาการใบเหลืองร่วงได้เช่นเดียวกันประเด็นคําถามน่าจะเป็นคำถามที่สําคัญคือแล้วทําไมเมื่อก่อนเราให้แบบนี้ได้เราก็ต้องสรุปว่าเมื่อก่อนนี้ดินน้ำอาหารอากาศและธาตุอุดมสมบูรณ์ทรัพยากรธรรมชาติพร้อมในหนึ่งรอบปีเขามีสามฤด,ดูแต่เดี๋ยวนี้ ในสวนของเราวันเดียวมีสามฤดูเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาเช้าอากาศเย็นบ่ายร้อนจัดเย็นฝนตกนี่คือสาเหตุนะครับที่ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำเราต้องเข้าใจว่าน้ำคือปัจจัยที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตที่จะรักษาสมดุลก็คือเซลล์ของพืชเนี่ยให้เป็นสิ่งที่มีชีวิตเพราะฉะนั้นเทคนิคการให้น้ำสำคัญคือควรจะให้ในตำแหน่งที่มีระบบราก และเม็ดของน้ำที่ตกลงไปในพื้นดินจะต้องมีปริมาณความหยาบและซึมลึกลงไปรวมถึงอัตราการละเหยน้อยหรือการสูญเสียน้อยอันเนื่องมาจากความร้อนจากกระแสลมนั่นเป็นส่วนที่สำคัญประเด็นนั้นเราจะต้องมีการจัดการน้ำอย่างถูกต้องหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าถ้าเราต้องการให้ทุเรียนออกดอกเราก็ต้อง ดูจากสภาวะความเครียดไม่ควรให้น้ำในสภาพที่อากาศร้อนหรือกระแสลมแรงเพราะอะไรเพราะว่าในระยะนั้นเนี่ยพืชเกิดการปิดปากใบเกิดการหยุดการให้คลา,ายน้ำก็เท่ากับอัตราการดูดน้ำก็จะลดลงประเด็นเกี่ยวข้องมีคำถามเช่นเดียวกันว่าแล้วถ้าให้น้ำกลางคืนได้หรือไม่คำตอบคือดีมากถ้าทำได้ประเด็นต่อมาครับ เราต้องเข้าใจว่าทุเรียนเนี่ยจะมีทรงพุ่มเล็กทรงพุ่มกลางทรงต้นขนาดใหญ่หรือใหญ่มากใหญ่มากก็อาจจะ2 4ถึง30กว่าปีเราพอจะคำนวณได้ว่าพื้นที่ในส่วนของทรงพุ่มเนยประมาณ1 1 3ตารางเมตรถ้าต้นใหญ่ก็ประมาณ50ตารางเมตรนะครับต้นกลางก็ประมาณ30ตารางเมตรต้นเล็กก็จะประมาณ15ตารางเมตรดังนั้นคำว่าตารางเมตรตรงนี้ก็คือโดยประมาณตามขนาดทรงพุ่ม เราใช้ประโยชน์อะไรเราก็จะนำมาคำนวณว่าทุเรียนต้นเล็กมีพื้นที่15ตารางเมตรวันนี้เราบังคับเรื่องการให้น้ำเราให้น้ำประมาณ2ลิตรต่อตารางเมตรหรือ3ลิตรต่อตารางเมตรก็เท่ากับว,ว่าต้นนี้เราจะให้น้ำต่อวัน3 0ลิตรถึง45ลิตรต่อวันถ้าเป็น3วันเราก็เอา3คูณเข้าไปนะครับอันนี้คือการคำนวณน,น้ำ ซึ่งเราคงจะใช้แค่ต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่และใหญ่มากในส่วนของการคำนวณน,น้ำผมคำนวณมาให้เสร็จต้นเล็กนะครับอาจจะมีพื้นที่อยู่ประมาณสัก1 5ตารางเมตรเราต้องให้น้ำที่ประมาณ45ลิตรต่อต้นต่อวันถ้าเป็นต้นขนาดกลางมีพื้นที่ทรงพุ่มประมาณ30ตารางเมตรเขาต้องการน้ำ 90ลิตรต่อต้นต่อวันต้นใหญ่50ตารางเมตรก็จะมีความต้องการน้ำนะครับที่ช่วงอากาศร้อนแรงขณะนี้ก็คือ3ลิตรต่อตารางเมตรก็เท่ากับว่า150ลิตรต่อต้นต่อวันและต้นใหญ่ก็คือ240ลิตรต่อต้นต่อวันต้นใหญ่มากๆนะครับก็คือ300 39ลิตรต่อต้นต่อวันอันนี้คือต่อวันดังนั้น ถ้าเรามีการระบบหัวจ่ายน้ำหัวน้ำนี้เราบอกได้ว่าอัตราการจ่ายน้ำร้อยลิตรต่อชั่วโมงหรือ150ลิตรต่อชั่วโมงเราก็พอที่จะเอามาปรับคำนวณได้นะครับว่าเราควรจะให้น้ำเท่าไหร่ในส่วนของช่วงของการให้น้ำประเด็นต่อมาสิ่งที่เราต้องเข้าใจว่าถ้าอย่างนั้นเราคำนวณไม่ได้ เราไม่สามารถที่จะไประบุได้ชัดเจนในช่วงระยะบังคับดอกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเข้าใจครับว่าอาการใบเหลืองร่วงคืออาการสูญเสียความสมดุลของน้ำซึ่งถือว่าขั้นรุนแรงแต่ถ้าในกรณีที่เป็นภาษาของใบทุเรียนที่เราสามารถจะดูได้ก็คืออาการใบสลดุดดังในภาพเราจะเห็นว่าในช่วงระยะเวลา 11โมงเช้าถึงเที่ยงทุเรียนแปลงนี้ทุเรียนต้นนี้เป็นลักษณะใบแก่ท่านจะเห็นเขาว่ายอดของทุเรียนนั้นจะตั้งชี้ตรงขึ้นตลอดนะครับยอดชี้ตรงตลอดนั่นหมายความว่าทุเรียนเหล่านี้เป็นใบแก่พร้อมต่อการออกดอกเมื่อเราเกิดการบังคับน้ำเวลาที่เป็นภาษาใบเราไม่ต้องไปคำนวณเราไม่ต้องไปวัดน้ำในดินเราไม่ต้องไปวัดอะไรเราเพียงแค่ เข้าไปในสวนตอน11โมงเช้าถึงเที่ยงและเกิดอาการใบสลดดังภาพอันนี้เป็นแปลงใหญ่ถ้าเรามาดูในส่วนของแปลงเล็กเราจะเห็นครับว่าใบแก่ใบดำใบตันยอดชี้ตรงใบสลดในช่วง1 1โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้นนะครับเขาก็บอกให้รู้ว่าเขากำลังเกิดสภาวะความเครียดความเครียดเหล่านี้ก็จะบอกให้รู้ว่าเป็นระยะที่ยังไม่ถึงขั้นอันตรายแต่ เป็นการสร้างความเครียดเพื่อที่จะให้เกิดการหยุดการเจริญเติบโตทางใบและมาเปลี่ยนพฤติกรรมมาเป็นเรื่องของการขยายพันธุ์คือการส่งเสริมการออกดอกดังนั้นสิ่งที่ท่านจะใช้เป็นหลักการก็คือวันนี้เราพบว่า11.00อโมงเช้าถึงเที่ยงทุเรียนยอดตั้งตั้งแต่เช้าจดเย็นนะครับดังภาพอาการใบสลดวันลุ่งขึ้น เราก็จะมีการจัดการน้ำหรือมีการให้น้ำการให้น้ำเหล่านั้นจะเป็นการส่งเสริมการออกดอกแต่ถ้าเราให้น้ำไปแล้วเราพบว่ามีอาการใบดังในภาพนี่คือสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าท่านบริหารจัดการน้ำผิดพลาดท,ทุเรียนขาดน้ำอย่างรุนแรงและถึงขั้นอาจจะสูญเสียความสมบูรณ์ใบจะมีอาการถ่ายโอกาสการจะออกดอก ก็ยังพอมีอยู่ถ้าเขาเก็บอาหารลงมาท้องกิ่งแต่ถ้าเขายังไม่ได้เก็บอาหารท้องกิ่งยังไม่มีกลุ่มตาดอกก็จะกลายการเป็นความสูญเสียและเป็นความสูญเสียอย่างรุนแรงเมื่อเกิดเหตุการณ์ในลักษณะว่ายิ่งให้น้ำใบยิ่งเหลืองร่วงนั่นคือสิ่งที่เป็นอาการที่แสดงให้เห็นเราชัดเจนจากความผิดพลาดในการจัดก,การน้ำของเราครับ